สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มา test กำลังวัตต์ Power Amp WORLDTECH นะครับที่ทำการโมนะครับ modify เรียบร้อย เป็น ตัวนี้นะครับอันนี้ผมจะ test ตัวนี้ดูนะครับ 442 High นะครับ สิ่งที่ทำไปก็มีเปลี่ยนตัวนี้นะครับเป็น C capacitor ฝั่งไฟ 12 โวลต์ แล้วก็เปลี่ยน capacitor นะครับฝั่งภาคจ่ายไฟ ใส่ R นะครับเปลี่ยนภาค output ใหม่ นะครับภาค output พันหม้อแปลงใหม่นะครับแก้ไขวงจรนิดหน่อยนะครับเพื่อให้ทนไฟมากขึ้น นะครับแล้วก็เปลี่ยน MOSFET นะครับ MOSFET ก็เปลี่ยน เดี๋ยวก็จะมา test กำลังวัตต์ดูนะครับว่าจะได้กี่วัตต์นะครับกำลังวัตต์นะครับจะเพิ่มเท่าไหร่ จะมา test load ที่ 8 โอห์มก่อนนะครับ ไฟก็คือตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือวัดกระแสนะครับส่วนตัวนี้นะครับวัด output อันนี้วัดสัญญาณนะครับ มาดูสัญญาณคลิป ประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือสัญญาณนะครับ ส่วนตัวนี้คือ output 23.9 โวลต์นะครับ แรงดันอยู่ 13.7 นะครับส่วน กระแสอยู่ที่ 8.13 มาดูว่าเครื่องนี้นะครับกินไฟเท่าไหร่ นะครับก็คือเอา 8.13 นะครับคูณด้วย 13.7 อันนี้คือ 8.13 คูณ 13.7 นี่คือกำลังวัตต์นะครับที่เครื่องกินโหลดที่ 8 โอห์มนะครับก็คือ111 วัตต์นะครับส่วนวัตต์ที่ทำได้ คือ 23.9 คูณ 23.9 หารด้วย 8 อันนี้นะครับคือกำลังวัตต์นะครับโหลดที่ 8 โอห์มก็คือ 71 วัตต์นะครับ ต่อไปก็จะเป็น test โหลดที่ 4 โอห์มนะครับโหลด 4 โอห์ม มาดูคลิปนะครับ คลิปอยู่ 21 นะครับไม่คลิปประมาณนี้ เอาพุตนะครับวัดได้ 20.97 นะครับไฟเหลือ 13.6 นะครับส่วนกระแสกินอยู่ที่ 13.82 แอมป์ โหลดที่ 4 โอห์มนะครับมาดูก็คือ 13.6 คูณด้วย 13.82 อันนี้นะครับคือกำลังวัตต์นะครับ โหลดที่ 4 โอห์มนะครับที่เครื่องกินก็คือ187 วัตต์นะครับเครื่องนี้กินสูงสุดโหลดที่ 4 โอห์ม ส่วนวัตต์ที่ทำได้ 20.97 คูณ 20.97 หาร 4 นะครับ นี่นะครับโหลดที่ 4 โอห์มนะครับก็คือ109 วัตต์นะครับ ต่อไปก็โหลด 2 โอห์ม นะครับโหลดที่ 2 โอห์ม ดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ นะครับ เมื่อกี้ไฟตกเหลือ 13.3 โวลต์นะครับ ไฟเอาพุตก็คือ 17.9 นะครับกระแสอยู่ที่ 22.5 แอมป์ ไฟก็คือ 13.9 นะครับเมื่อกี้ 13.3 นะครับไฟตก คูณด้วย 22.5 อันนี้คือโหลดที่2โอห์มนะครับกินกำลังวัตต์ก็คือ299วัตต์ ส่วนวัตต์ที่ทำได้ 17.19 คูณ 17.19 หาร 2 วัตต์นะครับโหลดที่2โอห์มก็คือ47วัตต์นะครับ147วัตต์นะครับโหลดที่2โอห์ม ก็มาดูไส้นะครับแล้วก็จะวัดไฟให้ดู นะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ ทำไฟไม่ค่อยสูงนะครับเพราะว่าวงจร มันรับไฟได้ไม่ค่อยสูงนะครับแต่ว่ากำลังวัตต์ก็คือได้ประมาณนั้นก็คือถือว่าโอเค นะครับถือว่าโอเคเป็น ที่น่าพอใจนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาวัดไฟดู นะครับข้างในก็ประมาณนี้นะครับ เรามาดูที่แหล่งจ่ายไฟนะครับขั้วบวกขั้วลบว่าจะจ่ายไฟมา กี่โวลต์ นะครับ อยู่ประมาณ 13.8 นะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดู นี่นะครับประมาณ 13.8 โวลต์นะครับ เปิดเครื่องแล้วนะครับไฟติดนะครับสีเขียวตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวมาดูว่า ไฟจะออกกี่โวลต์นะครับ ประมาณ35นะครับ35โวลต์ ที่ไฟ 13.8 นะครับตัวนี้ทำไม่ถึง40นะครับเพราะว่า อันตรายนะครับอันตรายกับวงจรนะครับทำไฟสูงมากแต่ว่ากำลังวัตต์ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเค นะครับพอรับได้นะครับ รับได้เลยแหละ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับกับการเทสกำลังวัตต์ Power Amp ตัวนี้ WORLDTECH นะครับทำการเพิ่มกำลังวัตต์นะครับจากวัตต์เดิม เพิ่มกำลังวัตต์ขึ้นมานะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ